นี่นา เรารางุนงง ลงเสียแล้วแนวใช้บ่เก่งลงเสียแล้วแนวใช้บ่เก่งหมอนละเต็มของช่างละไปจอยบ่สนนี่คนละคนไม่หลายคนมันคือตรงความรักอยู่ดงทรงเธอเพราะใจไว้ใจลอยเบิดนายใช้บ่รักอย่าจ้องมองให้หวั่นไหวหัวใจน้องนี้จะหักหากที่ทำรักสายตามามองส่งท้ายสายตาเรืองรองไม่รักอย่ามองประเดี๋ยวต้องโดนดี
เก็บเลย
มองคนนี้นี่เป็นห่วงคนใหม่มองคนนี้นี่เป็นห่วงคนใหม่ใครสิไปเจอเจ้าละคนเบาบ่จริงเมื่อลำกิ่งหยดอยู่ใบบอดบอดสะอ่อนเสียเลยตามชายมองใหม่ชายได้แท้และมาสะกอนก่อนมาใช้แต่ต้มสิแกงได้จังใดก็บอกให้ไผเก่งข้างมองมองบังบังซะเลยตามชายสิมาเยยตามชาย สิมา เยย เจ้าถ่ายคลิปทำไม ดูล่องมาทันได้อยู่
FC เขาชอบดูแบบนี้แหละ
แม่หน้าเวทีไม่เท่าไหร่นะ
ไม่ใช่เอาเขาชอบดูแบบเนี้ย
เขาชอบดูชีวิตประจำวันของเราไงว่าเราทำอะไรทำอะไร
ใช่ มันคือความจริงไง มันไม่ได้
จะเอาหูฟังใช่ไหมเอาไว้ไหม
ไม่ถ้ามันน่าจะถ่ายลง
หูฟังเอาออกไว้เลย
ตอนนี้นางปทุมมาก็เข้าหอกองแล้วนะครับ
ไม่ก็ได้แล้วแต่ว่าเหลือ
จะขึ้นรถตู้แล้ว
จะกลับโอ๊ยจะไปนอนเนี่ย
ส่วนพี่ออนก็จะเก็บของแล้ว แล้วก็เตรียมตัวอัพรูปนะครับ พรุ่งนี้ เธอจะอัพกี่โมง
เตรียมตัวลงรูปรัวๆวันนี้หนูไม่ได้คลิปเลยเพราะว่าไม่ได้ไปถ่าย
เธอจะลงกี่โมง หน้าเวทีพี่ออสถ่ายให้แพงไม่ได้นะครับ เพราะว่าสองมือสามมือนะฮะ มือนึงถือกล้องโทรศัพท์ มือนึงถือกล้องถ่ายรูป นี่กล้องถ่ายรูปดู บางทีก็ต้องมีไฟตรงนี้ด้วย เนี่ยความลำบากของพี่ออส ตอนนี้แม่แหม่มก็เก็บของ
ในกระเป๋าเนี่ย เราหูฟังที่ใส่ เอาออกมาไว้เลยในรถแม่จะได้ไม่ต้องหา
แอร์พอร์ต
ฮะ
แอร์พอร์ต ไม่หอยแอร์พอร์ต
มันเชื่อมต่อได้เลยนะ ใช่ป่ะ
อยู่นั่นน่ะ
ทวงถามความยุติธรรมอยู่ไหน พัดลมมายืมชาร์จเด้อว่างๆก็ชาร์จหน่อยพัดลมอ่ะ
เพราะว่าพี่ว่าจะใช้ใช่ไหม
วันนี้ไม่ได้ใช้เลย
รัวไปนั่งประชุมด้วยพ่อแหลมชอบใหญ่เลย นี่ละเนี่ย ฮะ อันนี้เสี่ยวลงฟัง
ก็พอเสร็จแล้วก็จะเก็บของแล้วประมาณนี้นะฮะวันนี้หัวจะฟูๆหน่อย
ไม่ได้สับ
ขึ้นโชว์วันนี้ก็คือในธีม
ที่หลังเอิญได้อย่างวะ
ขึ้นโชว์วันนี้ถ่ายรูปไม่ได้เลย ในธีมชุดอะไรนะเมียเช่า
มาให้แม่นะ
ใช่ไหม ไม่ได้ถ่ายภาพเดี่ยวไม่เป็นไรเอารูปบนเวที
ข้างดำข้างดำ
เพราะว่าไม่มีเวลานะครับ แต่ว่าวันนี้ส่วนใหญ่ถ่ายรูปบนเวทีมากกว่าแต่ก็มันก็จะถ่ายทุกวันแหละช่วงนี้ต้องถ่ายทุกวันเพราะว่า เราจะต้องอัปเดตเพจตลอดเวลานะฮะ อะไรมีอะไรคำซับอะไร
ชาร์จได้ ปาสบอปาสบอ พอ
ว้าวพ่อเป็นไงเยี่ยมเลย
ดีบทแตก พัฒนาไปจากไปวงสอง
<laughs>
ไปกันแล้วค่ะ
เอากระสือ
แต่ว่าต่อมาทำงานแต่มาก็ไม่
มาเร็ว ยังไม่แต่ อ๋อวันนี้นางตีบทแตกอ๋อตีบทแตก ต้องไปรอดูคลิปนะครับ9 โมงเช้า
ฟังจากแม่ฮักนะฮักมากค่ะนะฮัก อันน้อยๆแต่ว่าคุณภาพดี
ของพี่อะ ของพี่อะ
ไม่เอาแล้วมัน8,000น่ะแพงเกิน
ไอ้ที่ไม่เอานี่ไม่ใช่เลยนะมันกลัวหาย
ไม่ใช่ไม่มีเงิน แจกป่ะน่ะ อันนี้ก็จะไปแขวนตรงนั้นนะ
อะไร อะไร พี่กำลังคิดว่าวันที่ 1อ่ะพี่จะไม่ไปโคราชเนาะ พี่ว่าจะเข้ากรุงเทพเลย31อ่ะ เพราะว่าวันที่ 1อ่ะพี่จะได้มีเวลาไปพักผ่อนที่กรุงเทพหน่อย ถ้าพี่ไม่ได้พักผ่อนที่กรุงเทพคือมันจะ2 3มันก็ต้องกลับมาเลยอ่ะ
ใช่ค่ะก็ต้องกลับเลย
ก็ต้องวันที่ 1พี่ต้องหยุด
ไม่ได้พี่เราต้องทำหน้าที่
จ้างพี่ไปล่ะ
ต้องทำงาน
พี่กำลังคิดอยู่คืออยากจะไปเที่ยวมากเลยตอนเนี้ย พักผ่อน
มันเราทำงานอยู่ถ้าปิดวงหนาค่อยไปเที่ยว แล้วก็ต้องรีบมาซ้อมเพราะว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์จะเปิดวงอย่าลืมจ้างเด้อค่ะอย่าลืมจ้างเด้อ
ไม่มี <laughs> 100 กว่าคิวงานนะครับตอนนี้ราคา
อย่าจ้างว่าเปิดผ้าม่านกลาง
พี่ออสเดี๋ยวอย่าเพิ่งนั่งนะหนูขอเก็บแป๊บ
เอานี้เลย
แสงสว่าง อยู่ใน
แฟน
ตา
แฟนไม่นั่งแล้วไม่นั่งแล้ว เก็บของแล้ว
เก็บเหรอ
เดี๋ยวขึ้นแล้วเลย
โอ้ยนี่ไงไม้แขวนหนูหาอยู่เมื่อกี้ของพี่เหรอ
ไม่
เอา หนูใส่ไปแล้วช่างมันเถอะใส่นี่ก็ได้
หิวข้าวไปเนี่ย
เออเมื่อกี้
เดี๋ยวไปกินข้าวเซเว่นเหรอ
ใช่ค่ะ
เซเว่นหน้าเปล่าวะมันมีเซเว่นอยู่ตรงหน้าอำเภอ
น้อย
ไกลไหม
ไม่ไกล
ฮะน้อยมันอันนี้แม่แม่มาตรงเนี่ยเอาเข้ากันแม่สิ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
เรียบร้อยนะ แล้วทีนี้ก็อันนี้
เสื้อสาวน้อย
เสื้อสาวน้อย
อันนี้ได้เสื้อใหม่
อุ้ยทำไมน้ำมันปิดไม่ได้เฮ้ยมันกระโบกมันขึ้นหลุดจังซี่ฮะ
โอเคครับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับแอบส่องน้องฮักแพงนะครับ
อย่ามาซองหลายค่ะต้องบอกหนูน้ำนะ
ก็ไม่ใช่มันเป็นธรรมชาติไงถ้าบอกมันก็จะไม่เป็นธรรมชาติสิ
พี่ออสทำไมมันปิดไม่อยู่อ่ะมันพังแล้วเหรอ
พังแล้วมั้ง
ค่ะแม่
อ๋อหนูก็ปึกเนาะมันหมุนไง
<laughs> ก็ยังว่าอยู่กำลังจะดับอยู่
ของแม่อันทอนเนี่ยแต่ว่ามันยาว
มันหน่อยแต่ว่า มันกะฮ้อนๆอยู่ด้วยแม่
ซื้อมาตั้งแต่
แต่ว่าเอาหมื่นซื้ออยู่เซเว่นน่ะนะเซเว่นหมื่นน่ะนะ280เนี่ย
แพงอยู่นะ
ค่ะอันยาวเคยมีแต่ว่าไม่รู้ว่าไปทิ้งไว้ตรงไหนลืม
อ่ะแค่นี้แค่นี้แหละปทุมมา
กาแฟก็
ปทุมมา
เสด็จพ่อไปค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวหนูยังไม่ได้ถามแม่